สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2548 นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ โลหะที่นำมาผลิตเหรียญนะครับ เป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ 75% นิกเกิลร้อยละ 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนั่นเองนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะสงสัยอยู่นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับ มาดูขอบนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปเยอะนะครับ กระชับเวลาคลิปให้สั้นที่สุดนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2548 นะครับ จำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 1,137,820,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ จึงทำให้เหรียญ1บาทปีพ.ศ. นี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ1บาทนะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะมีอยู่แล้วคิดว่าเป็นเหรียญที่ มีราคานะครับ อาจจะยังคิดว่า จะเสนอขายให้กับ นักสะสมนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสนอขายนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญปกตินั้นยังไม่มีราคานะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่า เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับ มีราคานะครับ แล้วก็อาจจะคิดกำลังจะไปเสนอขายให้กับนักสะสมอยู่นะครับ ก็ ผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ไม่ต้องไปเสนอขายนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ นอกเหนือจากว่าเหรียญ นั้นจะมีลักษณะพิเศษนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกตินั้นยังไม่มีราคานะครับ ราคาก็อยู่ที่เท่าหน้าเหรียญนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้น เกิน 1,000 ล้านเหรียญเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมหาศาลนะครับ จึงทำให้ ในระบบหมุนเวียนนั้นยังหา ได้เองอยู่นะครับ ได้พบเจอบ่อยอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ